เข้าสู่การสำรวมกาย วาจาใจ ทำสมาธิ ค่อยๆหลับตาลงมาเบา หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเมื่อเราทำจิตให้สงบ สติกำหนดที่ลมหายใจเข้าออก ก็เป็นอุบายทำให้จิตเราสงบ ก็ให้ท่านทั้งหลายทำจิตให้นิ่ง ไม่ฝืนตัวเองไม่บังคับใจตัวเอง ไม่บังคับกายของตัวเอง ให้คิดว่าให้จิตของเรามันผ่องใสในบุญที่ทำ ถ้าเราไปบังคับ ทุกคน ไม่ชอบการบังคับ ทุกคนไม่ชอบการฝืนตัวเอง แต่เมื่อเรา มาปฏิบัติที่นี่ เราก็ต้องทำตามกฎและระเบียบ ต้องฝืนกาย ต้องฝืนใจ ต้องบังคับกาย ต้องบังคับใจ และสิ่งสำคัญต้องเต็มใจที่จะทำ เมื่อท่านทั้งหลายมีความเต็มใจ ที่จะทำ และมีความพร้อม ที่จะรับคำอบรมสั่งสอนของพระวิปัสสนาจารย์ ท่านก็จะได้รับ ผลของการภาวนาว่าการที่เรามานั่ง หลับตา เราได้อะไร ไม่ใช่มุ่งหวังเพื่อให้เห็นอดีต เมื่อให้มุ่งหวังเห็นอนาคต ไม่ใช่เป็นปัจจัยสำคัญ การนั่งสมาธิ เสมือนหนึ่งการพักจิต ตลอดทั้งวัน หรือตั้งแต่เราตื่นนอน จิตเราก็ต้องตื่น จิตเราก็ต้องคิด จิตเราก็ต้องทำจิตคิด กายเราก็สนอง วันนี้ทั้งเช้าท่านทั้งหลายได้สวดมนต์ปฏิบัติธรรม วันนี้ท่านทั้งหลายได้ให้ทาน มีการถวายมหาสังฆทานเป็นต้น และเราท่านทั้งหลายก็อยู่ในศีลอยู่ ทานศีลภาวนา วันเสาร์อาทิตย์นี้เป็นวันที่คุ้มค่า กับการดำเนินชีวิตของความเป็นอยู่ วันพรุ่งนี้เราท่านทั้งหลายก็ต้องไป ทำภาระ หน้าที่ ดิ้นรน ต่อสู้ อดทน ขวนขวาย ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำล้วนแล้วต้องทำด้วยจิต เป็นผู้สั่งการทั้งสิ้น